สวัสดียามเช้านะครับ คุณอยู่กับช่องบ้านสวนรุ่งมณีนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการแยกหน่อ บอนสีนะครับ น้องมีชื่อว่านารีบูรพานะครับ โอ้โหต้นนี้ด่างสวยมากเลยครับ เอ้ยไม่ใช่ด่างสิ ป้าย ป้ายชมพู ป้ายเกือบฮาร์ฟหมดทุกใบเลยนะครับ สวยมากเลย นี่ครับหน่อของเขา มีใครอยากได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวผมแบ่งปันให้นะครับ ราคาถูกๆนะ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเรามาลื้อกันเลยนะครับ ลื้อกันสดๆผ่านวิดีโอกันไปเลยนะ ให้พี่ๆน้องๆได้เห็นหัวเห็นเขี้ยวเลยนะครับ ใครได้ไปนี่โอ้โหคุ้มแน่นอนครับผมว่า ช่วงวันเด็กที่ผ่านมาพี่ๆน้องๆได้พาลูกๆหลานๆไปเที่ยวไหนกันบ้างครับ ใครยังไม่มีที่เที่ยวที่ไป ใครสนใจมาท่องเที่ยวเกาะช้างติดต่อได้นะครับ มีรถบริการนำเที่ยวรอบเกาะนะ มีพาไปดูช้าง มีน้ำตก หรือว่าจะเดินชมป่าชายเลนก็มีนะครับ บริการรถมอเตอร์ไซค์ก็ยังมีอยู่นะครับผมตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับ โอเค หัวใหญ่มากอ่ะ ดูดิ โอ้โหเขี้ยวไม่ต้องพูดถึงเลยครับ ใครได้ไปนี่มีแต่คุ้มกับคุ้มวะเนี่ย ตัดเล็กๆไม่เราตัดใหญ่ๆไปเลยนะครับ นี่ ถ้าโดนรากเขาขาดไม่เป็นไรนะพอเดี๋ยวเขาก็สร้างรากขึ้นมาใหม่นะ นี่ อันนี้ต้นที่หนึ่งนะครับ ให้ดูเขี้ยวก่อน นี่ เห็นเขี้ยวไหมครับ ผมวางไว้ก่อนนะ นี่อันนี้ อันนี้ก็กำลังขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมเอาต้นฟันนี้ก่อน มีเขี้ยวนะครับผม มีเขี้ยวมีหัวนะ แคปได้นะครับผม ส่วนอันนี้เป็นหัวต้นแม่นะครับ เดี๋ยวผมแงะลูกเข้ามาอีกต้นหนึ่งนี่ ใครกลัวว่าถ้าต้นอย่างพวกนั้นอะราคาสูงเกินไปหรืออะไรก็นี่ครับ ไม้หน่อแน่นอนนะผม นี่ มีเขี้ยวติดแล้วนะลูกแค่เนี้ย โอเค เดี๋ยวเราไปเตรียมวัสดุปลูกกันก่อนนะ มาครับ วัสดุปลูกที่ผมใช้วันนี้นะครับ ผมใช้เป็นมะพร้าวสับ เพอร์ไลท์ หินภูเขาไฟ ใบก้ามปูนะ หินภูเขาไฟนี่ผมใช้รองก้นกระถางนะครับ โอเค ส่วนกระถางก็ใช้ตั้งแต่สี่นิ้ว ห้านิ้ว ห้าจุดห้า หรือไม่ก็เป็นหกนิ้วไปเลยนะครับ ผมปลูกต้นใหญ่ก่อนนะ รากยาวมาก เราก็ค่อยๆขดเขานะครับ นี่ สนใจติดต่อได้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สาม ห้า สอง เก้า เจ็ด หก นะครับ ส่วนตัวแล้วของผม ผมเล่นแต่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ผมไม่ได้เล่น Facebook นะ ถ้าใครมีก้านลูกโป่งนะครับเอาก้านลูกโป่งมาค้ำตามใบนะ ป้องกันเขาทิ้งใบก่อนนะครับจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยแต่ของผมก้านลูกโป่งหมดนะ อาจจะมีอาการทิ้งใบมั่งอะไรมั่งก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ โอเค ต้นต่อไปเลย นี่ ให้ดูอีกทีหนึ่ง เห็นหัวเล็กๆแต่มีเขี้ยวนะครับ โอ้โหดูสิครับ ต่อไปครับต้นแม่ โอ้โหหัวใหญ่มาก แต่ผมจะไม่ผ่านะครับ ผมไม่นิยมผ่าไม้นะครับ มันอาจจะให้ลูกเร็วแต่ว่าเขาไม่สิทธิ์แผงนะครับ ผมเลยจะนิยมแบบว่ารอหน่อนะ อาจจะช้านิดนึงนะครับ แต่ลูกที่ออกมานี่การันตีได้เลยครับผมหน้าตาเหมือนแม่เป๊ะๆครับ ออกมาสวย โอเคเดี๋ยวผมรดน้ำก่อนนะ ใครสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ นี่ ให้ดูให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่นะครับความสูงต้นนะครับต้นสูงมาก ยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ